ค่ะ พร้อม กรรมการพร้อม หนึ่ง สอง สามค่ะ
ช่วย ช่วย
คุณยุทธนะคะ คุณยุทธ สามค่ะ
3.0 พันนะคะ ถ้าใครเห็นนกเกรนะคะ ชื่อเกาลัดใช่ไหม อมยิ้ม อมยิ้มนะคะ
คนต่อยพร้อม กรรมการพร้อม หนึ่ง สอง สาม ไป เล็ก พ่ออยู่ล่างลูก พ่ออยู่ข้างล่าง พ่ออยู่ข้างล่าง
ชาเลตขอรับลมก่อน
เนี่ยมันยังคอเล่แต่ไอ้สัตว์ มาหนาว
สามค่ะ
3.0
เอา นะ อมยิ้มลูกพ่อนะ ชาเลตลูกพ่อนะ หนึ่ง สอง สาม ไป
ชาเลต ชาเลต
ชาเลตมา ชาเลต ชาเลต
ยังมีเวลาค่ะ ยังมีเวลา
เจ๊ลอง
หยา น้องมิวนะคะ สหายเมืองคอน ยินดีด้วย 30.04 วินาทีนะคะ และที่ 4 ค่ะ เวลา 3.99 วินาที คือพี่โตปลาช่อนนะคะ สหายเมืองคอน และที่ 3 ค่ะ เวลาอยู่ที่ 3.91 วินาที คุณมิวนะคะ ไททันนะคะ สหายเมืองคอนนะ และที่ 2 ค่ะ 3.28 วินาที พี่เลาะนะคะ ทาโร่มาจากปัตตานี และที่ 1 ค่ะ ชาโด คุณยุทธ สหายเมืองคอน
โอเค